เรียนผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุญล้อมดวงวิเศษ ดิฉันนางสาว kanokporn pemkhunthod รหัสนักศึกษา 621121505 โปรแกรมวิชาการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร วันนี้นะคะจะมาพูดถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับการจัดทำหนังสือนิทานส่งเสริมรักการอ่าน ของรายวิชาชุมชนสัมพันธ์และการทำงานร่วมกับผู้ปกครองเพื่อพัฒนาชุมชนค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำ storyboard นิทานเกี่ยวกับนิทานพื้นบ้านเรื่องเศรษฐีกับยาจกค่ะ กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้วณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชายสองคนเป็นเพื่อนกัน ชายคนแรกมีชีวิตอยู่เพียงลำพัง ไม่มีครอบครัวหรือญาติพี่น้องที่ไหน แต่เขามีฐานะร่ำรวยมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย ต่างจากชายคนที่สองที่มีครอบครัวสุขสันต์แต่มีฐานะยากจน อยู่มาวันหนึ่ง ชายคนแรกก็บอกกับชายคนที่สองว่า ถึงเจ้าจะมีภรรยามีลูกๆที่น่ารักข้าก็ไม่คิดอิจฉาเจ้าเลย ชายคนแรกก็พูดบอกว่า ถึงข้าจะอยู่ตัวคนเดียว แต่ข้าก็มีทรัพย์สินให้ใช้มากมาย ชายคนที่สองก็บอกกับชายคนแรกว่า ถึงเจ้าจะมีสมบัติมากมาย แต่ข้าก็ไม่อิจฉาเจ้าเหมือนกัน เพราะข้ามีภรรยาที่น่ารัก มีลูกๆ มีข้าวกิน มีลูกๆคอยปฏิบัติดูแลข้า ต่างจากเจ้าที่ต้องทำงานเองทุกอย่าง ชายคนแรกก็บอกว่า แต่ข้ามีทั้งบ้านทั้งใหญ่โตหรูหรา มีแต่ของแพงๆ ชายทั้งสองก็ต่างพูดให้อิจฉาในชีวิตของตน โดยที่ไม่มีใครยอมใคร ชายคนที่สองจึงได้ออกความเห็นว่า งั้นลองไปกินข้าวบ้านละมื้อ เจ้าว่าไง ชายคนแรกก็บอกว่า ได้เลย ข้าก็ว่าดีนะ เช้าวันรุ่งขึ้น ชายคนที่สองก็ได้ไปกินข้าวที่บ้านของชายคนแรก ก็พบว่าบ้านของชายคนแรกนั้นมีแต่ของแพงๆมากมาย ชายคนที่สองก็บอกว่า โอ้โห บ้านเจ้านี่ใหญ่โตมีแต่ของแพงๆอย่างที่เจ้าพูดไม่มีผิดเลย ชายคนแรกก็บอกกับชายคนที่สองว่า มันแน่นอนอยู่แล้วล่ะ ก็ข้าร่ำรวยนี่นา ชายคนที่สองก็บอกกับชายคนแรกว่า ว่าแต่เจ้าทำกับข้าวคนเดียวคงเหนื่อยแย่เลย ชายคนแรกก็บอกว่าไม่เป็นไร เจ้าเป็นแขกของข้าจะให้ทำทุกอย่างอย่างไรล่ะ เดี๋ยวข้าจัดการเอง ชายคนที่สองก็บอกว่า ก็ได้งั้นตามใจเจ้าละกัน ชายคนแรกก็บอกว่า ฮ่า เสร็จสักที เล่นเอาซะเหงื่อแตกเหมือนกัน ชายคนที่สองก็บอกว่า อือฮือ มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย ชายคนแรกก็บอกกับชายคนที่สองว่า งั้นเจ้าก็กินเยอะๆเลยนะ เช้าวันรุ่งขึ้นก็ได้เปลี่ยนไปกินข้าวที่บ้านของชายคนที่สอง ชายคนแรกก็พบว่าชายคนที่สองไม่ต้องทำอะไรเลย มีลูกๆเขาเป็นคนดูแลจัดการทุกอย่าง กวาดบ้านเลี้ยงสัตว์ทำอาหาร พอถึงเวลากินข้าวลูกของเขาก็เข้ามาเสิร์ฟอาหารให้พ่อแม่ของเขา ลูกๆของเขาน่ารัก ชายคนแรกก็บอกว่า น่ารักดีนะ ชายคนที่สองก็บอกว่า แน่นอนอยู่แล้ว งั้นเรามากินกันเถอะ พอกินสักพัก ชายคนที่สองก็บ่นว่า ลูกๆ พ่อว่าอากาศในบ้านหนาวไปนะ ลูกเขาก็ได้บอกว่าได้สิพ่อ และลูกของเขาก็ช่วยกันยกสำรับไปไว้ที่หน้าบ้าน และพาพ่อแม่ของเขาไปที่โต๊ะอาหารข้างนอก พอกินกันเสร็จสักพักชายคนที่สองก็บ่นว่า พ่อว่าอากาศข้างนอกเริ่มร้อนแล้วนะ กลับไปกินข้าวข้างในบ้านดีกว่า ชายคนที่สองก็บอกกับชายคนแรกว่า ทีนี้เจ้ารู้หรือยังใครกันแน่ที่สบายที่สุด เพราะข้าไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะลูกของข้าเป็นคนจัดการหมด แต่เจ้าต้องทำงานคนเดียว ไม่มีลูกๆคอยช่วยเหลือเหมือนข้า ชายคนแรกก็บอกชายคนที่สองว่า มันก็จริงของเจ้านะ ข้อคิดจากเรื่องนี้นะคะ การอยู่เพียงลำพังไม่มีครอบครัวหรือญาติพี่น้องทำให้ลำบาก เหนื่อยก็ต้องทำเอง ถ้าไม่ทำก็ไม่มีกิน แต่ถ้ามีครอบครัวดีก็เหมือนมีกษัตริย์มีลูกหลาน คอยดูแลอย่างใกล้ชิด แทบไม่ต้องทำอะไรเลย ดิฉันขอจบการนำเสนอ Storyborad ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ